โอเค ไป
เปิดตัวแล้วกับรูปแบบใหม่ของอลังการงานโชว์เครื่องเสียงติดรถยนต์สำหรับงานวัดงานบุญต่างๆ โดยไม่ใช้โคโยตี้ ไม่ใช้โคโยตี้ โคโยตี้ และนี่การโชว์เครื่องเสียงรถยนต์มาสคอตจึงเกิดขึ้น เพื่อสร้างสีสันให้กับทางวัดและงานทั่วไปในรูปแบบใหม่ โชว์เครื่องเสียงรถยนต์มาสคอตจากตัวการ์ตูนหลากหลายรูปแบบขวัญใจเด็กๆ ที่ได้รับความนิยมทางทีวี แบบตลกๆ มาเต้นบนรถเครื่องเสียงแทนโคโยตี้เพื่อสร้างสีสันให้กับงานในรูปแบบใหม่ ซึ่งยังไม่มีที่ไหนมาก่อน
มีบริโชว์ครั้งยิ่งใหญ่ครับ
โชว์เครื่องเสียงรถยนต์มาสคอตรถเครื่องเสียงจากค่ายต่างๆ ร่วมโชว์ และทีมงานดีเจ mix กันแบบสดๆ พร้อมตัวการ์ตูนมาสคอตสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับงาน สนุกเร้าใจไร้โคโยตี้ ติดต่อได้ที่บุญลือออโต้คาร์ 084 926 8872